โอ้บรรยากาศรถแห่ครับพี่น้อง บนถนนครับ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยรถแห่ มาแล้วมาแล้วรถแห่มาแล้ว ระวังรถเด้อ ระวังรถระวังรถ ปาด บ่สีเขียวพุ่นเด้อนี่ เจ้าบ่บ่ข่อยก็จะให้
อะไร
บ่ข่อยสีเหลืองข่อยสิเอาออก
บ่ เอาไม่นะ
เอาบ่ ข่อยบ่อยากใส่มันแล้ว
เออ
งามกว่าสีเขียวอยู่แต่ก่อนข่อยใส่สีแนวนี้ล่ะ ข่อยไปข่อยสิไปใส่สีใหม่
เอาอยู่เอาอยู่
เอาเฮาคือคนมาขอเลขนี่เนาะโอ้ยจับพอเอ้ย โหดพายลูกในถอน
ได้ ได้
ฮะ
ปล่อยที่เอารถอะนะ
ข่อยได้ยินอันไอ้ดวงมันข่อยฟังอยู่
เบิ่งซื้อดอกกัน
อันใช่
รุ่นใด
ฮอนฮอนด้า
เขาเฮ็ดลาบลาบไก่ให้
โอ้ยเอาเลย
อยู่ทากันโท
คันว่าไกลนี่ปวดขาโลด
มากินกล้วย
เมื่อไร
เพิ่นว่ากินกล้วยดีเด้
ฮอนด้าอิหยังซี อาร์ วี บ่
บ่บ่ท่านหูก็เป็นสี่ประตูเป็นเป็นผ่าประตูแบบของเจ้าเนี่ย
เออ
วาสนาของเขา
โอ้ยมันขึ้น คันบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเด้อ
แม่นเขาว่า
อ้าวอีหลี
ว่าช่วงนี้สาวน้อยเขากำลัง
ยิ่ง ยิ่งคันเฮามีภาระเนี่ยมันแฮ่งขยันเด้
แม่นบ่
เอาอีหลีคือข่อยนี่ข่อยมีภาระข่อยแฮ่งขยัน โพดผายลูกได้ถอนเจ้าแม่เอ้ย
อะไรก็
โพดผายลูกได้ถอนใกล้มือใกล้เว้นแล้ว
พูดพายจังไดแต่เจ้าพ่อก็อยากถือกอยู่แต่มันทำบ่ถือก
<laughs> ฮ่าแดกดัก
จะส่งให้เรียนจักคนละเนี่ย
ยกเกาะ
จะส่งให้เรียนในพระราชา
ว่าข่อยบ่มีภาระข่อยบ่ได้ไปส่งให้ไผเรียน ภาระงวดรถภาระอยู่บ้านโอ้ยงานบุญยายเซียนนี่ สี่แสนบ่อยู่
เอาไปนะแม่เด้อ
สี่แสนบ่อยู่ วันนี้พี่คำมอดก็มาแล้วนะครับนี่ครับพี่น้องครับ รถคู่คู่ใจแล้วครับพี่น้อง ปีหน้าก็ได้ปิดวงก็ได้คันใหม่ดอก
เราบ่เอาแล้วว่ะ
บ่เอาบ่
อยากอยากขี่จังซี่ไหม
ฮอดวันเวลามันก็ได้คือเก่า
มันวินเทจแล้วว่ะ
บ่
แต่ว่ามันมันหอดว่าหามันก็หาอะไรที่มันใช่มันก็ใช่
แมน ใช่อะไรที่ใช่
อันไหนที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่
อะไร ถูกต้องพอถึงวันเวลามันก็มาเอง
สาธุให้มันเวลามาหาข่อยแน่เถอะ
เอามีมีทุกคนแหละอยู่ที่ความขยันอยู่ที่ความอดทน
ไม่รู้นะก็ อยู่นี่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นเนาะอันเว้าจากใจอยู่นำบอสโจนี่ที่แรกก็เป็นวันๆอยู่ดอกว่าไอ้
เอา เขาสิ
คำว่าวันนี่มันบ่แม่นวันอีหยังเด้ วันว่ากูสิเฮ็ดให้เขาได้ดีบ่
เออ
วันว่าอัน
เพื่อนร่วมงานแน่บ่
เออเพื่อนร่วมงาน
เออ
จะยังไงคือเราไม่รู้ใจเนาะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เด้อ ถ้าบ่มี YouTube YouTube นี่สิบ่ได้เว้านำกันเลย เชื่อบ่
ใช่
สิอยู่ไผอยู่มัน อยู่ไผอยู่มันกินเออ
อยู่ไผอยู่มันเฮ็ดงานตามหน้าที่
พี่น้องก็สิบ่เห็น
เพราะว่าก็อยู่เสียงอีสานน่ะถ้าถามว่าผมก็อยู่ของผมแบบนี้แต่บ่แม่นรถคันนี้
อืม อา
ผมก็ชอบอยู่อย่างนี้แหละ
อืม
จอดรถหม้องใดผมก็แต่งตัวหม้องนั้น ถึงเวลางานเราก็เห็นหน้าเห็นตากันแล้วก็ปรึกษาหารือกัน แต่ถ้ามีประชุมก็ไม่เคยขาด
อืม
บัดนี้พอมาอยู่นี่ปึ๊บก็คือจั่งว่า
อา
มันเป็นแบบ โอ้ย เป็นวันๆเด้ช่วงช่วงสามมื้อแรกเนี่ยรู้สึกว่า
เออ
อ่า คนคุยที่รู้ใจมันไม่มีน่ะ มันก็มีน้องๆอยู่ไม่กี่คนเนาะอย่างกรรชัยจั่งซี้
อืม แม่น เออ คือคือ
อย่างบ่าว อั่น เอ่อ ไอ้อั่งเปา
อั่งเปาที่รู้จักกันเนาะเออ
จั่งซี้ก็คนคนเคยรู้จักกันมาก่อน อย่างบ่าวตุ้ยจั่งซี้
อืม
ก็ฮอกก็มารู้จักอยู่นี่แต่ว่าก็รู้สึกว่า
อืม
เออ น้องเขา
มันจริงใจเนาะ
น้องเขาโอเคนะ
เออ
ก็ทุกๆคนนั่นแหละ ทุกช่องนั่นแหละที่
อืม
ที่ว่า อั่น เขามาหาถ่ายถ่ายพี่เนี่ย ก็ขอบคุณน้องๆทุกคน ที่อุตส่าห์นำเสนอ
นำนำเสนอให้สื่อให้พี่น้องอยู่ทางไกลได้เห็น
แม่น ใช่
ถือว่า
ให้รู้เรื่องราวของเรา
หลายหลายช่องเนาะ
แต่ว่าการที่ผมขี่รถเก่าจั่งซี้บ่แม่นว่าบ่แม่นว่า อ่า ขอคะแนนสงสารจากพี่น้องปานใดดอกก็คือว่า
อา ก็คือเว้าได้ฟังมาแหละเนาะ
มันสไตล์ผมมันเป็นจั่งซี้นำแหน่
เออ อือ
แล้วก็เทิงชีวิตมัน มันมัน drop ลงนำแหน่ก็เลยแบบ
เจอ เว้าง่ายง่ายว่า
ใช้คันนี้
เจอวิกฤตเนาะเออเจอวิกฤต
เจอวิกฤตพอมาใช้คันนี้แล้วมันรู้สึกว่ามันอบอุ่น
อันนี้ใช้มาจักปีแล้วนี่
ใช้มาปีกว่า แต่อายุมันเนี่ยดูในใบน่ะมันสามสิบห้าปีนี้ละ
คะ ส สามสิบห้าปี แม่น
ใช่
Toyota อั่น Mighty X เนาะ มันก็
เออ
หลาย โดนแล้ว
มันก็อาจจะมีบ้างล่ะก็ก็แก๊กๆนิดๆหน่อยๆธรรมดาแต่
อนาคตมันก็สิได้ อ่า ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยล่ะ
บ่เป็นหยัง
คนเรา มันไม่มีวันลงสุดหรอก มัน เดี๋ยวมันก็ขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิมีคันนี้เดะ ข้อยก็ละขับ Mirage คันเขียว
แต่ว่าอนาคตทางหน้าเราบ่รู้บ่เห็น
เออ ถูกต้อง
มันว่ากันบ่ได้ดอก
แม่น
ห่าลางเทื่อมันเนาะ
ทักทาย เอฟ ซี นะสาวหน่อยนะ
โอ้ยสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีเอฟ
มาค่าเดียว
ซี
คราวเดียว
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
อืม
นาทีเดียวพันหนึ่งน่ะ
เลยนะครับเอฟ ซี ของ
สุดยอดเลย
น้องอุ๋งอิ๋งน้องฮักแพงน้อง
ถ้ายังเป็น
อืม
น้องหยังน้องหยังอีกฮึ
ฮะ
น้องโซเฟีย
น้อง
น้องโซเฟีย
น้องโซเฟียน้องปายดิฮึหยัง
เออ
มันหลายคนครับ
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนนั่นล่ะเออ
จัก
จะไล่มาสิครับผมจบดอกชั่วโมงนึง
ยังบ่ทันได้เรื่องเลยแกแล้วก็น้องๆนักแสดงทุกคนนั่นล่ะ
เออ
ครับผม
เอฟ ซี ของน้องๆนักแสดงทุกคน
สรุปแล้ว สรุปแล้วก็คือ เอฟ ซี สาวน้อยหมดซุผู้ซุคนเออ
ทุกคนเลย
เออ
ไม่เฉพาะเจาะจงแต่เฉพาะผู้ใดผู้หนึ่ง
บอกพี่น้องแน่ทาแป๊บนึง
ครับในภาพรวมเพราะ ผมคิดอย่างหนึ่งว่าการทำงานร่วมกันเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง
แม่น
อ๋อใช่
การที่ผมอยู่แบบนี้
ได้
บ่แม่นว่าอยู่แบบว่า โอ้ปาด
ป๊าด เครื่องเสียงเนาะ <laughs>
<laughs> จะป้าอย่างข้าข้าบอยของ
ติดลิขสิทธิ์บ่นี่ บ่ติดดอก มันบ่ได้ บ่ทันได้ยินเดี๋ยว
เอามาโพดโพดเลยพี่น้องค่าเดียวคนมาเป็นพันเลย
โอ้ ลองเบิ่งซั้นแหล้ว
เออ เพราะว่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็คือมาฮอด
อืม
ก็บ่ได้อยู่นี่หรอกมาฮอดแต่เช้าแล้วล่ะตั้งแต่เห็นกัน
ก็ส่ำกันแหล้ว ข้อยก็ไปนอนอยู่พู้นเดะ
มาเตรียมจอดรถแล้ว
เออ
มื้อนี้
ไปไสบัดนี้
เอื้อยผู้หนึ่งเลาอยู่ท่าคันโทเลาว่ามาเล่นนำเอื้อยแหน่มันบ่ไกลเดะนี่ว่าซั้น
ป๊าด จักกิโลขาโท
สามสิบกว่าสี่สิบโล
อ๋อก็ก็บ่ไกลปานใด
ไกล มื้อน่ะกินสองร้อย
สองร้อยกว่าโลมื้ออื่น
ก็เลยไปเล่นนำเลา
เออ
เลาก็ส่งค่าน้ำมันมาพันหนึ่งขอบคุณหลายๆเด้อ
เออ
โอ้เอาขอบคุณพี่สาวเอา
เอื้อยเด้อ
เออ
กินข้าวนำเนี่ยเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กินเบิ่งเพิ่นฮักเพิ่นแพงนำ
เอากล้วยเอากล้วยมาเบิ่งดู กล้วยกล้วย
กล้วยเนี่ย
เออ
อืมอ้าว
สิกิน
กินกินเลยเพิ่นว่ากินกล้วยมันดีเด้ทำอะไรจะได้กล้วยๆเขาว่า
<laughs> กล้วยกล้วยอืมแต่พ่อพอแล้วเรากินแต่กล้วยเนาะ
ไอ้เห็นเจ้าบ่
แม่นอันนั้น
อ้าว
ไอ้เห็นเจ้าของบ่
โอ้เห็นครับ
อ่ะคุยกับพี่น้องครับ
ครับ
เห็นบ่
สวัสดี
อันบอกพี่น้อง
อืม
ครับ
เรื่องซ่องใจเย็น
อ่านนำอ่านนำ
เราอ่านบ่ได้เดี๋ยวอ่านได้ดอกมันสายตาเราผู้เฒ่า
อ่าน อ่าน
อะ
สาย
เราเอาผู้เฒ่าเราเอาบ่เห็น
<laughs>
สายตาบ่บ่ดีเด้อครับขอโทษหลายๆ
อันเรื่องช่องใจเย็นนะพี่น้องใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวบอสจัดการให้
เพราะว่าสายตาบ่ดีนี่คือหยังบ่แม่นว่าเอาเมียแต่น้อยคือเขาว่าเดะเราอยู่กับแสง
อืม เออ อืม
เราอยู่กับแสงมาก
เจ้ารู้สึกบ่
ฮะ
แสงขอขอท้ายแล้วขอ
แสงมันส่องตา
แม่น
มันมีผลนะเฮ็ดให้ตาพร่าตามัวแบบคืออีกอย่างหนึ่งด้วยความว่าอายุเราก็มันก็ไปหน้าเรื่อยผมสายตายาวตั่วมองไกลๆจั่งซี้ผมจะมองบ่เห็นมันเบลอไปหมดอ่านบ่ออกด้วยซ้ำไปขอโทษหลายๆแว่นตาก็บ่ได้เอามา
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดอก
ครับโอ้ยเนาะอยากอ่านทุกทุกข้อความเดะแต่ว่าหั้น
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยที่ฮักแพงอ้ายมอดนะครับผม
ครับ
แม่น
ถือว่าบ่ถือว่า เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ฮักแพงกันเบิ่งเบิ่งแยงกันไป
แม่น อยู่แต่จะมือได้อายุจะมือแล้วเนี่ย
มาอยู่ได้สิบกว่ามื้อแล้วเดะ
สิบ
โอ้เป็นจังไหน
ครึ่งเดือนประมาณครึ่งเดือน
บ่อยฟังมัว
เอ้าหมวกใบเก่าไปไสบัดนี้อันนี้เก็บได้
<laughs>
บ่อยฟังไง
เสียดายไหมมันตกอยู่ถนนแหมก็เลยจอดรถเอามันบ่มีเจ้าของตั่วนี่ว่า
อืม
ไปเก็บเอามาใส่
เอาเธอจะมาตามมาได้ใส่ยังไง
โอ้แซ่บว่ะ
ก็เขามาตามเอาก็คืนให้แล้วเนาะ
เราตามดึกๆไง
อืม
ฮะ
แต่มาตามมาตอนดึกๆไง
โอ้ย <laughs> หมวกข้อยอยู่ไส
หมวกข้อยอยู่ไสโอ้แม่นอีหลีเนาะ
อยู่ไส <laughs>
แต่กี้นี่เป็นบ่าว
เออ
แล่นเก็บหมวกคือว่านี่แหละ
เออครับ
มันตกอยู่ข้างทางแหมพากันย่างอยู่นำถนนแต่กี้มันบ่ค่อยมีรถเดะ
อืม
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็หายากแต่เดะจักรยานเป็นหลักสมัยก่อนเขาเฮ็ดหมวกตกไว้ข้างทางพากันแล่นคุบแหล้วผู้ใดได้ก่อนว่าซั้นแล่นไปไปคว้าได้หมวกบักหนึ่งแล่นก่อนเราได้ได้ไปก่อนคว้าปั๊บใส่เลยเว้ยปั๊บโลดเนี่ยกูได้แล้วพะนะ <laughs>
มื้อนี้คนหลาย
ขี้เต็มอาญาอยู่ <laughs> เขาซุ่มขี้ไว้
มื้อนี้คนหลายแน่นอนล่ะมื้อนี้
เต็มแล้วสาดนั่น
อืมอืม อะ
เดี๋ยวเนี่ย
พ้อกันมื้อแลงครับพี่น้องครับ
เต็มแล้ว
ขอบคุณ ขอบคุณพี่มอดครับเฮงๆปังๆเด้อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับช่องของคุณกันชัยการชัย
กานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL
เออ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ